365 วันจากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ 54 วรรค 7 มนุษย์ตกในบาป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 385 พระเจ้าทรงความดีไร้ขอบเขต และพระราชกิจของพระองค์ทุกอย่างก็ดีด้วย ถึงกระนั้น ไม่มีผู้ใดที่หนีพ้นประสบการณ์เรื่องความทุกข์ ความชั่วร้ายในธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะสัมพันธ์กับขอบเขตจำกัดของสิ่งสร้างโดยเฉพาะ รวมทั้งปัญหาเรื่องความชั่วร้ายด้านจริยธรรม ความชั่วร้ายมาจากไหน นักบุญออกัสตินเคยถามว่า ข้าพเจ้าพยายามค้นหาว่าความชั่วมาจากไหน แต่ก็ไม่พบ และการค้นคว้าที่เจ็บปวดของท่านก็จะไม่ประสบความสำเร็จ นอกจากเมื่อท่านได้กลับใจมาพบพระเจ้าผู้ทรงชีวิตแล้ว เพราะความลึกลับของความชั่วร้ายนั้นเข้าใจไม่ได้ นอกจากจะพิจารณาถึงธรรมล้ำลึกเรื่องความเคารพเลื่อมใสพระเจ้า การเปิดเผยความจริงถึงความรักของพระเจ้าในองค์พระคริสตเจ้า แสดงให้เห็นขอบเขตของความชั่วร้าย และความยิ่งใหญ่เกินคาดของพระหรรษทาน เราจึงต้องพิจารณาปัญหาเรื่องที่มาของความชั่วร้าย โดยใช้ความเชื่อหันไปมองพระองค์ พระคริสตเจ้า ผู้ทรงเป็นผู้เดียวที่ทรงพิชิตความชั่วร้าย ที่ใดบาปทวีขึ้น ที่นั่นพระหรรษทานก็ยิ่งทวีขึ้นมากกว่า บาปมีอยู่จริงๆ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 386 บาปมีอยู่เสมอในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ คงเป็นเรื่องไร้สาระ ถ้าจะพยายามไม่รับรู้หรือให้ชื่ออื่นแก่ความเป็นจริงที่มืดมนนี้ ถ้าผู้ใดพยายามจะเข้าใจว่าบาปคืออะไร เขาจำเป็นต้องรับรู้ก่อน โดยเฉพาะว่ามนุษย์มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระเจ้า เพราะถ้าไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์นี้ เราก็ไม่อาจพบว่าความชั่วร้ายของบาปตามอัตลักษณ์แท้จริงของมัน คือการปฏิเสธพระเจ้าและต่อต้านพระองค์ แม้ว่าบาปยังคงทำร้ายต่อชีวิตและประวัติศาสตร์ของมนุษย์อยู่ต่อไปก็ตาม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 387 อาศัยการที่พระเจ้าทรงเปิดเผยความจริงเท่านั้น เราจึงเข้าใจว่าบาปคืออะไร และโดยเฉพาะบาปตั้งแต่แรกเริ่ม ถ้าไม่มีความรู้ที่การเปิดเผยนี้บอกให้เรารู้เกี่ยวกับพระเจ้า เราก็ไม่อาจรู้จักบาปได้อย่างชัดเจน และอาจทำได้เพียงพยายามอธิบายว่าบาปเป็นความบกพร่องที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น เป็นความอ่อนแอทางจิตใจ เป็นความหลงผิด เป็นผลจำเป็นที่เกิดจากโครงสร้างที่บกพร่องของสังคม และอื่นๆ ถ้าเราเพียงรู้แผนการของพระเจ้าเกี่ยวกับมนุษย์เท่านั้น เราก็จะเข้าใจว่าบาปคือการใช้เสรีภาพอย่างไม่ถูกต้อง พระเจ้าประทานเสรีภาพนี้แก่สิ่งสร้างที่เป็นบุคคล เพื่อให้เขารักพระองค์และรักกันได้ บาปดั้งเดิม บาปกำเนิด ความจริงที่เป็นสาระสำคัญของความเชื่อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 388 ความเข้าใจว่าบาปคืออะไร ปรากฏชัด ควบคู่ไปพร้อมกับวิวัฒนาการของการเปิดเผย แม้ว่าประชากรของพระเจ้าในพันธสัญญาเดิม พยายามหาความเข้าใจสภาพความทุกข์ยากของมนุษย์ จากเรื่องที่หนังสือปฐมกาลเล่าถึงการตกในบาป แต่ก็ไม่อาจเข้าถึงความหมายสุดท้ายของเรื่องนี้ได้ เพราะความหมายนี้จะปรากฏชัดเจนเมื่อพิจารณาถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น เราจำเป็นต้องรู้ว่าพระคริสต์เจ้าทรงเป็นบ่อเกิดของพระหันสถาน เช่นเดียวกับที่อาดัมเป็นบ่อเกิดของบาป พระจิตเจ้า พระผู้ช่วยเหลือที่พระคริสต์เจ้าทรงส่งมานั้น เสด็จมาเพื่อทรงแสดงให้โลกเห็นความหมายของบาป เมื่อทรงเปิดเผยพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระผู้ไถ่ของโลก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 389 เราอาจกล่าวได้ว่าคำสอนเรื่องบาปกำเนิดเป็นส่วนที่ตรงข้ามของข่าวดีนี้ พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระผู้ไถ่ของมวลมนุษย์ ทุกคนต้องการความรอดพ้น และพระเจ้าประทานความรอดพ้นแก่ทุกคนผ่านทางพระคริสตเจ้า พระศาสนจักรซึ่งมีความคิดของพระคริสตเจ้า รู้ว่าเราไม่อาจมองข้ามการเปิดเผยเรื่องบาปกำเนิดได้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อธรรมล้ำลึกของพระคริสตเจ้า วิธีอ่านเรื่องการตกในบาป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 390 เรื่องเล่าการที่มนุษย์ตกในบาป ในหนังสือปฐมกาลบทที่ 3 ใช้ภาษาสัญลักษณ์ แต่ก็ยืนยันถึงเหตุการณ์ในสมัยแรกเริ่มที่เกิดขึ้น เมื่อประวัติศาสตร์ของมนุษย์เริ่มต้น การเปิดเผยบอกให้เรามีความเชื่อมั่นว่าประวัติศาสตร์ทั้งหมดของมนุษยชาติ มีเครื่องหมายบอกว่าบิดามารดาเดิมของเราได้ทำความผิดโดยอิสระเสรีมาตั้งแต่ต้นแล้ว 365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า